สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับบ่าวดินมา ขุดมันแซงกับแม่ๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดินมาพ่อแม่ๆบ่าวบอยนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ยายจันคนสวย มันก็ยังเปียกๆอยู่เนาะแม่เนาะ เป็นตาเฮ็ดเผิ้งท่ามเกิดดีแท้
คนดีดีเหมือน
ครับ บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
แม่จอยแม่ติ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
แม่จอยคนสวย
นี่เพิ่นสวยเด้เพิ่น
แม่จอยเซียนป่าพาเลาะครับ ครับ เพิ่งพากันได้มานะครับ เพราะว่าว่างหันนี่ก็บ่ได้มาก็ไปซอยการซอยงานอันบ้านแม่ศรีนะครับ พอเพิ่นเสียนะครับก็แสดงความเสียใจกับเพิ่นเด้อครับแม่ศรีก็มื้อนี้บ่ฮู้ว่าแม่ศรีมาบ่
มาจ้า
ครับแม่ศรีก็มา เอามาเม็ดแท้ ฮ้องแน่ สวัสดีครับแม่ศรี
จ้า สวัสดีจ้า
แม่นิดครับ แม่นิดคนสวย ไปหาหอยเมื่อวานนี่แดดฮ้อน
ว่าแบบแอ๊บแบ๊วนะ ว่าแบบแอ๊บแบ๊วเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่าวดินพ้อติ่งหนึ่งครับ บ่แม่นหัวดอก นี่ครับ <laughs> เออ พอดีอยากได้กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แม่จอยพ้อหัวนี่ครับพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้อง เอาเบิ่งมันนะแม่จอยนี่ ปาด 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 แม่จอยสับอยู่บ่
โอ้ บ่ บ่ สับไกลๆ แน่
บ่จ้ะ เอ้า มาแต่ไสกันหัวนี่
<laughs> สองหัวสับสับ
นั่น หัวนี่บ่สับจ้า
โอ้ หัวนี่ก็สวยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับผม
ขึ้นตาซิ่งเลยอีดอกจ้ะ
ได้ หัวนี่ อีดอกครับ แม่ติ๋มพ้อแล้วครับ
แม่ติ๋มมาพ้อหัวใหญ่อยู่นี่เลย
อ่ะ พอดีงามอยู่นะแม่เนาะ
แม่ติ๋มคนสวย
โอ้ สวยอยู่ครับ
สวยไหมแม่
คนงามอยู่นะแม่ติ๋มเนาะ
หัวใหญ่ใจขึ้นหน่อยแต่คือสาย
บ่น้อยดอก
นี่ นี่หัว เอา นี่ค่ะ นี่ นี่
แม่จอยมาแล้วครับ
จ้า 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 โอ้ย
โอ้ย เกือบสับ
สับแล้ว
สับแล้วบ่
เอาละน้อยๆ
โอ้ย
นี่สองหัวจ้า นั่น เอาหัว หัว หัว
แม่จอยคือหมานแท้ คือหมานแท้มื้อนี้ไปลงหยังมา
ไปลงนะดากทองมา โอ้ย
ครับ โอ้ หัวงามอยู่ครับ
ลงน้ำไผ่แหละ
เฮ้อ
ลงน้ำไผ่ล่ะ
อ้าว แล้วอาจารย์ตัวลงหน้าทอง
เอาแม่ฉันบอกเขาบอกของจักว่าจังได เอาแม่จะงามบ่เขา
เอา ข้อยก็นั่งอยู่นี่ อ้าว
เจ้านั่นแหละ
ข้อยก็หนี
เจ้าหนีข้อยก็ต่อ
บ่
จ้ะ
เออ หัวสำนึกก็งามอยู่ งามอยู่จ้า
ใส่
จ้า นี่
ยิ้มหน่อย อยู่เลย
ยิ้มเบ้อ
อมยิ้มย่างมากเนาะ
บ้าวดินพอแล้วครับมันเจ้าหัวหันบ้าวดินซับแล้วครับ บ่ได้ขึ้นตาซิ่งดอก โอ้หัวนี่ไงครับพี่น้อง
หัวหน้าวืดล่ะอุ้ยมาหัวงามแท้
ไปขึ้นอยู่หัวนี่ อีกหัวหนึ่งหุ่น
หัวหยังล่ะยายจอยเนี่ย หัวหยังบุนี่ บ่แม่นหัวมันเด้
นี่หัวหนึ่งครับ
อุ้มลงหัวมันบ่แม่น
ก็สิคิด พ่ออีกแล้วครับโอ้ยงามอยู่ หัวซ้ำนี่ตัวมันงามแม่เลย งามเนาะ
หัวหนึ่งอยู่ข้างกันบ่ใหญ่ดอก
งามอยู่งามอยู่
กะลอกะลอ
หัวหน่อยหัวใหญ่แสบเลยครับ
กะลอปอก
แม่ติ๋มมาแล้วครับแม่ติ๋มมาแล้ว เจออีกแล้วครับ นั่น
โอ้สวยมากเลย
ครับ ครับ
งามงามงามของเบาดินหัว ขาวเนี่ยแม่สม
นี่
แม่สมเพิ่นสิไปนอนอันไปจำไปเขากำมันคือ
จับสำแม่ติ๋มเอ้ย
โอ้ยแต่สิ
เบิ่งละ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่ก็
วันที่เท่าไหร่หนอ
แม่จอย
ฮะ25บ่8
แตกละหุ่นอ่ะ
เอ้าโดนปานนั่นสมบ่ คัก
จอยพอแล้วครับ
มันหัวอีหยังมันบ่แม่นมันได้ยายจอย
เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
หัวอีหยังล่ะ
พี่น้องพี่น้อง
โอ้งามอยู่ครับ
นี่จ้า
ครับ
แกหัวอันนี้นี่ค่ะพี่
สวยๆเลยครับ
มันมาละครึ่งหนึ่งมันเหลือครึ่งหนึ่ง
ป้าเสบียงมาหลายแต่มือเนี่ย
โอ้ย
มาเพื่อโม หัวนี่ คือตัวที่ตุนจ้ะ
โอ้ยหัวบักใหญ่หนึ่งครับ
เสบียงเอามาเพื่อโม
ฟ้าห้องตึงเอิ้นสั่งฤดูฝน
ครับแล้ว
ฝูงหมู่คนก็ลงเลาะ
ปลาสิหลายหัวนี่ดิ ครับจอย
ทุกอยากให้ปากกำกินมันหมูสมซื้อมันแซงอยู่ครับพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย
ทอไข่
โอ้ยปานว่าไข่อ่อนโลด
ไข่อ่อน เป็นอย่างไรไข่อ่อน
ไข่ หัวนึงครับ
จังขาด
เทียม
โอ้ยสับ
พี่มากวนน้ำอันเหงาไหมพี่จะไปกวนยังปืนแขนเปิดอยู่
แม่สีเอ้ย แม่สีละ
อุ้ยซับดิ
สับ
โอ้ย หัวบักง่ายหนึ่ง
โอ้ยนะเนา
วานมันสิ
นี่น่ะ
ะ
โอ้ย เป็นหยังเป็นหยัง
ไม่ มันไม่ลงนะมันมีหัว
หนึ่งหนึ่งเล็กหนึ่งเล็กหนึ่งแบบนั้นนะ
สับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
หัวที่ใดทีละหัว
เออ
ที่เห็นทีละหัว
อันนี้ที่บ่สับพี่น้องทำบักแข้งนี่
พี่น้องเอาบอบัดดิ
เห็นแล้วครับผมพี่น้องครับ
เออ
พี่น้องเอาบอบัดดิ
มาครับพี่น้องครับ
หัวหลุดครับ
อันนี้มาบอยเจออีกแล้วครับ หัวสวยมากเลยครับ
หัวหลุดหัวหลุด
ไหนครับมาให้ดูหน่อยครับ
ได้เลยครับ จะสับให้ดูพร้อมเลยครับ
เอ้า มันอีหยังคือเป็นแนวนี่
เอาคืองามแท้ ใส่ใส่ โอ้เป็นติงเป็นแซงครับพี่น้อง
เจ๊ มันอีหยัง
โอ้ของไม่สีทำไมสวยจังเลย
แบบสวยเลยครับตรงนี้
ใช่
นี่หัว
ครับ
กำลังก้มหน้าก้มตา อาจอยจะคือได้หัวใหญ่เถอะ เปิด ครับคุณครับคุณครับคุณครับ คุณ พี่เบาดินครับ คุณใจจันครับพี่สีจันครับ
เขาเลยหัวมัน
เอาดินพอแล้วครับ
มา
หัวแหลกแหกมานะครับพี่น้อง เบาดินพ่อครับปาด มาครับมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
มาแล้ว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 โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ยมาแล้วโอ้ย
ฟังนี่คือซ้ำ
นี่เด้
ที่จังไก่เที่ยงกันอยู่
ใหญ่จังเลย
สั่นแล้วสั่นแล้วพอแล้วบ่
เออพอแล้วโอ้ยไปสิ
เอา
ข่อยซับว่าเจ้าบ่
บ่
บ่แม่นก็ลงหัว ปาด
นั่งไก่อยู่
อ้ายหัวมันคือคักแน่แถมมองนี่
อืม
ปาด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 
พี่น่ะ โอ
ไอ้ใส่ใส่ใส่
้
โอ
ย
เฮ้ยหัวมัน
้ยคุณหัวหนึ่งซับอยู่คุณครับผมพี่น้อง
หุ่นหัวหนึ่งไปทางเป็นสีกลมันถีเป็นสีแต่
หัวมันเขา
ปึ๊บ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 
สมเป็นแสงสมเป็นแส
สวยสวยสวย ครับคุณไปเอาหัวนั่นไอ้หัวนั่นหัวคือสับคักสับแน่แท้
ง
เอาเร็วๆเด้อหอดก่อนดิ
หอดก่อนซะแล้ววันพี่สี
กำแพงกำแพงกันไว้
แข่งกันโอ้เขี่ยมันอยู่นี่
โอ้ยเครื่องตัวนั้น โอ้ยนั่นมันลงหันอีกไอ้ เห็นบ่มันลงหันน่ะ
โอ้ยทางนี้ลง
นี่มันลงหันเออนั่นน่ะหัวมันนั่นเห็นบ่นั่น
ผสมศักดิ์ศรีเด้อ
เจ้าสิไปถือเด้เจ้าสิไปถือ
นี่คุณลงพลันของเรา
อ๋อเอาบ่ได้
นั่นนั่น
อ๋อ
นี่มันลงหันมันลงหัน นี่เจ้าเห็นบ่นี่มันลงนี่ไอ้
เออ
คนออกดีๆนี่มันลง นี่มันลงนี่
หินมันคุย
บ่ลงหัว
ไปให้ยายสายหลุดก่อน แล้วก็สิหลุดหนึ่งแมลงนี่อู้นั่นนั่นเห็นบ่นั่น
โอ้ย
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งหัว เห็นแล้วหนึ่งหัวโอ้ยนั่นน่ะ
ครับ
ซับหัวหนึ่ง
บ่ทันได้สับ
โอ้ย นี่น้อยนึงดอก
พุ่นพุ่น
เบิ่งนี่มีแต่หัวจังสิ
เอา
เอาโลด
เอาจังได๋เอาไปหยัง
เอาไปหนึ่ง
ผมเลือด
มันหลุดบ่ลงจีซ้ำนี่มันสิฆ่า
โอ้ย โอ้ยก็ยังว่าน้ำบ่น้ำเจ้าบ่น้ำมันติ่งมัน
โอ้ยสร้าง
เอาตัวพุ่นเอาตัวพุ่น นั่น
เออ มันสิฆ่าข้อแล้วอมหลุดว่าซั่น มันบ่แม่นแนวอมหลุด
ยายจอยหัว
มันพอใจ
เลือดเข้าก็เลือดออกก็แล้วตัว
มันเนี่ยอมไม่ถือว่า
เอ้ย
ไม่สีสอดเอาแน่
อันนี้อมอหย่างเนี้ยอม
อมอมฮ้อน
สอดเอาแน่เจ้านั่น เออไปทางเจ้าคนละเขียน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวนี่งามงาม
ฮะ
งาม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 เดี๋ยวเสียว
แม่สีพอแล้วครับแม่สีโอ้แม่สีได้แล้วครับ
แบบสวยเลย
นั่นสวยครับ
สวยแบบสวยโอ้ยเนาะบ่สมเลยบ่สม
โอ้ย
โอ้ยพุ่นล่ะเอาปลูกไว้
ปลูก
สระแม่นี่สระแม่
พ่อแม่พี่น้องอยากได้มันอมเลือดก็สั่งได้เด้อครับ
มีแต่หลุนมันอมยิ้ม
โอ้ย
อมคำเดียวกินคำเดียวไปต้องหัวใหญ่แต่แม่สีหมองหัน
ใช่นี่บอก
เออดินมันผุดีแท้
ฝนตกใส่มันโอ้ย
โอ้ยนี่นี่หัวหนึงนี่
นี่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 นะนี่ดี
โอ้
ทางออกมาทางมา
ก็บอกเขาจะถ่ายผิด
โอ้ยแม่สีมันจะซับเด้
อุ้ยอุ้ยหัวใหญ่อยู่ตัวละ
หัวมันไม่ติมครับ
ว้าย
โอ้ย
อย่างนี้
เราจะซับมันเด้อ
จักแล้ว
นานไปซับแล้วหัวหนึงน่ะมองละลาน้องลามันสิมีหัวใหญ่
เออโอ้ยมันเป็นแสงเป็นแสงนี่พุ่นสมซื่อ
สมซื่อมันแสง อันที่มันน้อยๆนี่เขาก็เอาถมไว้ครับพี่น้อง
เสียงไป
ดูดิ
น่ะลงแล้วลงแล้ว
นี่บ่
เอาได้อีกแล้วนะ
แน่นี่
โอ้
ครับโอ้ยหัวสองหัวสอง
คือสิได้แต่หัวนี่แหละคือ
งามเลยครับผมพี่น้อง
ได้หัวนี่ละอ่ะ
เอออ้าวโอ้งามอยู่ครับ
เอามาไหมครับบอกงาม
ครับผม
เอามาเลี้ยง
อ้าวไม่ชี้เห็นอยู่ครับ
เป็นหมดละ
มีหัวบอมาลุ่นกันมาลุ่นกัน
มาลุ้นกัน
เออ
นี่ไงหัว
เอองามอยู่บ่ซับแม่นบ่
บ่สับ
โอ้แบบงามเลยพี่น้องครับผมกุนเนี่ยมีสีเนื้อนี่
อืม
นั่นดิมันลงอีกตัว ตีนี่สีงามอยู่บ่จักนี่
ขี่ดังลิงนี่เนาะ
เอาขี้ดังลิงยังไงมันคือตาใหญ่
ลิงกอริลลาไงบ่โอ้
โอ้ยเอาไปมมเลือดได้ดอก
ฮะสัน
เอ
มันก็น้อยแท้
คนคนสิคน
เดี๋ยวเราไป
นั่นหนึ่งหัวผ่านไป
ก็ไม่บอก
เออคนโลด เดี๋ยวจะสับมันดิ
เอาเจ้า
บ่เอาโลดเอาโลดเอาไปหนึ่งซุยแม่
ยามใด
หนึ่งซุยแม่กินหนึ่ง
มันเมื่อกี้มันไกล
นี่ก็แม่น เออนี่ก็แม่น
โอ้โหพี่น้องคน สับพร้อมพี่น้อง
มุมนี้สิมีอยู่ประจักษ์นี่เด้นี่เด้หัวหนึ่งนี่ เอาโลด
นี่เดี๋ยวเหนียวดีนะ
หาหัว หาหัวสีบ
ใครอยู่
เออหาหัวสีบ แต่สับมันแตกกันตาย นั่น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 อิหยังนั่น
ไอ้มันนี่คือมัน มันน้อย
นั่นละมองมันสิมีหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวดีมันลงมันบ่
แม่นแม่นแม่น
มันติดมาขา
ดินมันคนง่ายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นฝนตกใส่ละหนุ่มดีเนาะ
อืม นานไปซับหัวนั่นละ
โอ้ยเนาะ
ว่าแล้ว
ข้ากันบุกคักแน่แท้เงานะ
โอ้หัวบักใหญ่
ไหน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 ถ่ายคลิปเนี่ย
ว้ายหัวบักใหญ่นึง
นั่นข่อยว่าแล้ว
กระต้านไปเนาะไผสิว่ามันสิมาโดนหัวมัน
เปิด
ล่ะล่ะ
ปาดเครื่อง <laughs> แม่เอ้ย
ต้านไปมันก็ปัดโลด
เสียดายจัง
ยังล่ะ
มีแต่หัวมันบ่จักดอกอยู่ในอมอันนี้
แม่นโอ้ยนี่เด้อ หัวสิเอาน้อยๆแต่หัวบ่เอานั่นซับบักใหญ่
ซ้ำเลี้ยงนี่หัวนี่
เอาไปอมโมเมนบ่
อมเลือดอมเลือด
ไม่มีเลย
แตกแล้ว
โอ้มันไปดึงบ่แม่นมันบ่แตกเจ้าไปดึงมัน
บ่แม่นว่าผมดึงมันแตกนี่ล่ะโคตร
แม่นิดบ่แม่นได้เต็มกระตาแล้วบ่
โอ้ยหำมัน
สวยอยู่เนาะ
เนาะเบิดแล้วบ่
มีทีรีเนี่ยแล้วมีเต็มกระตาแล้วบ่จัก
ผมสิว่ามาให้พี่ ผมสิว่ามาให้พี่ไปนี่
อ๋อตอนนั้นตอนเต็มกระตาแล้ว
เอาเขาก็เป็นทั้งที่ได้แบบนี้ด้วย
นี่ครับ
โอ้ยนี่ล่ะ ของไว้หลายคนที่ห้าเอา
โอ้ยแต่กว่าอีเสบ่เห็นหัวมัน
นี่ครับพี่น้อง
เอาอาจจะเขาบอกออกจากข้างหัวเรานี่เห็นบ่นี่
นั่นไง
อ๋อ
หัวสวยจังเลย
พยศ
หัวงามงาม
หัวข้อมนี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยล่ะ
คนไปนี่บอกว่า
เออนี่อ่ะ
เห็นกับซักอะ หาคุ้มไม้ยาย มันบ่ฮู้ว่าเครือมันอยู่ไส
เป็นบางบ่อน
ไอ้อาพอแล้วบ่ พอแล้วบ่
เอ้ย พอแล้ว
เฮ้ย เบิ่ง
หัวหน่อย
มันลงเป็นบาง
ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจจ้า
ดีใจเฮ็ดจังได๋
ดีใจเฮ็ดจังได๋
เฮ็ดจังได๋ฮะ เฮ็ดจังได๋ จริง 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 จริง
โอ้ยเนาะ
จริง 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 จริง
เต้นอยู่หั่นละ บ่ได้ดอกคือ
ยัง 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 ยัง
เอาหั่นละ
ยัง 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 นี่บ่ท่าดีใจ
ท่าดีใจ จ้า ท่าดีใจ มันแพงต่อบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
ก็จะดีใจอยู่ที่
หัวหน่อย
จ้า ก็ได้หัวหน่อย
แหน่ ซับแม่สี
หัวหน่อยก็สิเอาไปหนึ่งนี่ล่ะ
ไปแน่ว่าแต่เจ้า
ว่าหูหยังว่าไงเนี่ย
หูหยังหูมันบ่
เบิ่งแหน่ ข่อยสับแตกละ
เขาไปนี่จะไปนี่บ่
ข่อย
อุ้ย อ้าย หัวบักใหญ่หนึ่ง
มันอีหยังล่ะ มันคือลมบัวลงนี่แม่สี
หูมัน หูมัน
โอ้ย ผีหัวหนึ่งสับอีกละ
หูเก่ามัน
คุณน่ะ ปื๊ด หัวนี่แม่
ป๊าด
หัวบักใหญ่หนึ่ง ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิเข้ามานี่
หัวใหญ่พุ่น
สับบ่
สับ
มันเงามัน
นี่แม่สีบ่คุณน่ะ
เจ้าก็สับเปียงหนึ่งแล้วเจ้าก็ไปสับเปียงสองอีกเนาะ
โอ้ย ติ่งหนึ่งไปนี่แม่สี ติ่งหนึ่งลงนี่นี่
คน คน คน
เอาหัวใหญ่ อู้ นั่นในหัวมันน่ะ เห็นแล้วไอ้
โอ้ย
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
มันเต็มอยู่ในเหง้าไม้ บ่มีหยังเลย มีแต่มัน
แม่น เสียบสาบลาบอยู่
จับไปใส่กะถืกแต่มัน
ยกไปคนนั้นนะ
เบิ่งหัวมันทีละ
นี่ ปาดพี่น้อง
ฮะ
บ่าวดินสับแล้ว
ค่าจ้างมา ค่าจ้างหัวหนึ่ง
ว้านั่นอยู่พี่ก็ยังมีหัวละ
ป้า พี่สีงัดเอา งัดเอาวะนี่
วะ
นี่ เอางัดนี่ โอ้ย พี่สีงัดเอา งัดเอา
งัดเอา งัดเอา เป็นหยังนะ
อุ้ย อ้าย พี่สีสับ พี่สีสับ
เอามือซา จกเอาซา
นั่น
โอ้ย
หัวสวยๆเลย
นั่น นั่น
คุณครับหัวหนึ่ง
หัวหนึ่งมันไปทางเจ้า
อุ้ย หัวบักใหญ่
เอา เอา เอา
หัวบักใหญ่เลยหัวนี่ โอ้ย โอ้ย สาขี้ดินใส่ตาพี่น้องข่อยเลย
รับปุ๊บเลยวะ รับตาไปเด้อ
โอ้ สับอีกซะเนาะ ออกแล้ว อ้าย ออกแล้ว ป๊าด หัวนี่แบบสวย
ครับ
คุณนะครับ โอ้ย
คือบ่ใหญ่คือ
หัวทับสับบ่ฮะนี่
มันอยู่ในเหง้าไม้ แกะเข้าไป
สับก็กินได้ สับก็กินได้
เป็นไงคือบ่หิว เย็ดแอวไปน้ำหือ
โอ้ย เนี่ยสับอีกล่ะ อู้
มันเหง้าไม้สีซื่อหันจังว่ามันอัน
แม่น
เหง้าไม้
ผู้ละหากมันเป็นกอเป็นกออยู่
หัวหน่อย
มันเป็นไง
เอามา
คุณน่ะ เขาเอามาให้
ใส่หัว
โอ้ย ลายตาโทรศัพท์ส่องแดด
ยูทูบเบอร์
ข่อยได้ยินว่าเบอร์
เบอร์ เบอร์ หยังเบอร์
มิสแกรนด์มันแซงมาแล้วครับ
โอ้ย
จารุณีครับ มากับไผนี่
มากับแม่จีด แม่ใบ พ่อใหญ่ต๋อง
บ่ มันแถวนี้มี มันหันซับ นี่เฮาก็มันมึงเลย เบิ่ง นมแม่จอยมาแล้วบ่
นมแม่จอยมาเด้อ นี่เด้อ 20 บาท ได้ละนม
จ้า
ที่นี่มาแล้วครับ
จ้า
อันนี้เพิ่นถืกเลขเพิ่นซื้อมาฝากแม่จอยครับ แต่ว่าหันเสีย 20 บาท
อสม ไปประชุมมาครับ
แม่จอย บอกเพิ่นบ่เอาราคาเต็ม เอา 20 บาท นี่หยังนี่
20 บาท
หมกหม่ำบ่
แม่น ข้าวต้มหมา
เอามาให้เฮาหรือบ่
เอามากิน
จ้า
ไปบันทึกมา
เอามากินเลย
เฮ็ดไง เฮ็ด
นึกว่าไป
มาเลย
ห่อใดมาหน่อยเอาไป ขอบคุณมากนะครับ
นึกว่าพากันไปบันทึก
มันมีบ่หลายอะ
ขอบคุณข้าวตดหมาครับ
อ่ะ
ข้าวตดหมา
แล้วก็กินข้าวพายลมสุนัข
นภัสคนสวยครับ ใครจะไปเที่ยวปู่องค์ดำ กำลังปรึกษากันอยู่ กำลังปรึกษากันอยู่ ไปเที่ยวภูยอดรวย
เอาพูดอะไรข้างหลัง
ขอพรป่ะ
พูดอะไรข้างหลังอ่ะ
เจ๊
เจ๊ใบ
มิสแกรนด์ป่ามันแซงมาแล้วครับ อันดับ 2
เจ๊ใบมาด้วย โอ้โห
บ๊ายบายในที่เรานั่น
มีบ่าวมาด้วยนะ
ใส่ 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 ใส่
นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
คุณทำนี่
ตดหมาเหม็นๆ เนี่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอัน
โอ้ย
ข้าวตดหมาแซ่บใช่ไหมครับผม
วิธีการเฮ็ดก็เอาถุงไปตรงอันตดหน้าหมาตดออกครับ ก็เลยเอามาใส่เขา
ไปเอาตดมันมาเนี่ย
เออ ตดมันตดปูดออก เขาก็เอามือกำถุงรัด บาดนี้เขาก็เอาไปปล่อยใส่อากาศได้เขา บอกเล่นนี่ซื้อพี่น้อง
เอามันออกบ่ได้อึกอึกอึก
ปาด มันหัวนี่ อุ้มลุ่มเลยพุ่น หัวว่าไงนึงเลยพุ่น
ยังอีกหัวหนึ่ง ยังอีกหัวหนึ่ง ยังอีกหัวหนึ่ง
ต้องซับ
เออ
นี่ยังใส่เหลืองๆ โอ้
นี่
ฮะครับ
นี่ไง
ผมก็ได้ตั้งแต่ละ
โอ้ย นี่ล่ะสองหัวนี่แหละ ตั้งแต่ขุดมา คือโกโม คือเหรอเด้นี่
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
คือเหรอเด้นี่ อันซุ่มบ่คือมันสิซ้ำเด้
โอ้ย ดอนออกแล้วบ้านนี่ ปาดหัวมัน
มันมาข้าง
โอ้ย โอ้ย หัวออกแล้ว หัวออกแล้ว
เออ มันข้างหากใหม่อยู่
เออ หัวนี่ดีอยู่
เอามาไว้ห่มก่อน
แม่นหยังล่ะนะ
ไหน นี่ก็มันนั่นล่ะ
อันตัวที่เจ้าสับออกไงแม่นบ่
เออ
โอ้ย
ไปหนึ่ง เอาไปหนึ่ง
ไปหนึ่ง เป็นแต่เหนียวพอโล
ไฟก็จะเป็นเบิดดับจังทีอะ
ผู้ใดเอาไม้ขีดมาแน่
แม่สี
เอาแน่นี่
คุณน่ะ
ตา
โอ้ หัวสวยมาก โอ้ย มันสิไปนี่นะ
จ้า มันคล้ายๆ ว่ามันอยู่ถึง
ดิน เออ
หญ้าคา
แม่โซ่โซ่แม่ จ้า ปุ้ย มันคุณยายเกือบขาดครับคุณน่ะ ว่า
ยายมีของดีบ่
คุณยายไป
เรากินน้ำผัวไหม
ยายมีของดี
ยายเป็นของดี เออ หัวนี่เป็นจังไดแม่สี
เป็นหยัง
ยายสิแต่งงานใหม่ ยายสิจ้าง 50,000 ผู้หมอลำว่าซั่น
กินแล้วมันเลี่ยนนะ กินแล้วมันเลี่ยน
ว่าจ้างหน่อยคือ
เพราะว่ามันบ่หวาน อันนี้คือว่าหวาน
โอ้ งามอยู่ งามอยู่ครับ
ผู้ที่มาแต่งนำ สิแต่งกับไผเหรอว่าซั่นดอก
แต่งกับไผล่ะยาย
เจ้าบ่าวแล้วว่ะ
หาพันนะพ่อ
แล้วว่าสิแต่งใหม่
โอ้ ก็งามอยู่
ว่ามันสิหาเสือกไปคล้องเอา
สวยงามอยู่ครับ อ๋อ นี่ครับ บ่าวดินครัวออกครับ
คนเบิ่งบักหลายเด้ หัวแรกแหกหมานครับผม สวัสดีหัวแรกแหกหมานครับ
โอ้ย ไม่จอย
แหกหมานครับ
หัวมันก่อยละ
ทำไมมันเป็นเป็ด
ขุดมันแซงต่อครับผม พี่น้องครับ กันขุดมันแซงครับ หัวงาม หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ใส่พี่สีโชว์เลย ใส่ละ พูดนะ
โอ้ย แล้วก็คนเก่ง
นั่งอยู่มุมเก่าคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้ย มุมใหม่ไหม โอ้ย มุมเก่าไหม โอ้ย มุมใหม่
ไม่น้อยไม่น้อย
มุมใหม่และเก่า
มุมใหม่
และมุม
เป็น 10 มือ 10 มือ เบาดินพอแล้วครับ หัวบักไง ไปอ้าย
นะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
ฮะ
ใส่ที่มันน้อยๆ นึงดอก
เดี๋ยวจะเอาหัวหนึ่ง
เก็บซะเหรอแถวนี้
บ่มีดอก
มีตัวเดียว
บ่ ซับเหรอ
หาตัว
เอ้า หาอยู่ไหน
พี่ เอาไปแล้วดิ
มื้อนี้มีแต่คนได้มันหลายๆ ครับ มื้อนี้
บัดนี้แห้งเอาบ่เลือก บัดนี้เอาเบิดหน่อใหญ่ได้เบิด หน่อใหญ่ๆ เมียนเบิด
แม่สีก็เต็มกระตาแล้วครับ
เมียนเบิด
ใส่เบิ่งเอาเบิ่งกันแม่สี ปาด
เมียนเบิด หัวหน่อยหัวใหญ่
เต็มตาครับพี่น้องครับ
เมียนเบิด
คุณน่ะ
มันได้นี่
ครับ มื้อนี้ขุดมันกะถือว่าหมานเติบอยู่ครับ มาเบิดทีมงานครับ แม่ติ๋ม นาพัด แม่สี แม่จอย บ่าวบอย แม่นี่ พ่อตอง แม่กิด แม่นิด แม่หนู แม่ใบครับ อู้ ดูคนละจุ่มคนละฝั่ง ชีวิตคือการหากิน บ่าวดินฝากวิถีชีวิตการหาอยากหากินของคนอีสานบ้านเฮา ส่งเป็นตัวแทนความคิดฮอดจากพ่อพี่น้องนะครับ ทางต่างแดนเด้อครับ ทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ปาด เสียงนกเอี้ยง